AOC เอ จี สามสองสาม FCXE Gaming Curved Monitor ที่มาพร้อมความลื่นไหล ช่วยคุณคว้าชัยในทุกการแข่งขัน มาในโทนสีดำตัดกับขาตั้งสีเทาเมทัลลิก ด้านหลังจอมาพร้อมกับไฟ RGB เพิ่มความโดดเด่น หน้าจอมีขนาด สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full HD เป็นจอ วี เอ ที่มีมุมมองภาพกว้างถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศา สะใจคอเกมด้วย refresh rate ที่สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz ในอัตราการตอบสนองแค่ หนึ่ง millisec และยังมาพร้อมเทคโนโลยี AMD FreeSync มีเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การเล่นเกมโดยเฉพาะทั้ง Low Input Lag ให้การตอบสนองแบบ Real Time AOC Shadow Control ช่วยคุณมองเห็นในที่มืดได้ดีขึ้น Game Mode สำหรับปรับตั้งค่าหน้าจอให้เหมาะสมกับเกมโปรดของคุณ AOC Light FX ที่มีค่า preset ให้เลือกมากถึง สิบสาม โหมด ส่วนเทคโนโลยีถนอมสายตาก็ยังมีมาให้ทั้ง Flicker Free และ Low Blue Mode พอร์ตเชื่อมต่อมี วี จี เอ DisplayPort และ HDMI AOC เอ จี สามสองสาม FCXE มาพร้อมการรับประกัน สาม ปี มีจำหน่ายแล้วที่ Advice